สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านและทุก เอฟ ซี และผู้ที่ให้กำลังใจและคอยติดตามกันเสมอมานะครับผมติดตามกันตั้งแต่วิดีโอยุคแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นเก่าใหม่นะครับผม อาจารย์ก็ไม่มีอะไรให้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆมอบให้ซึ่งกันและกันนะครับกับ เรื่องปั๊มน้ำเพราะอาจารย์ก็จะศึกษาเรื่องปั๊มน้ำดูแลเรื่องปั๊มน้ำซ่อมปั๊มน้ำเปลี่ยนอะไรปั๊มน้ำนะครับส่วนในเรื่องอะไหล่มันจะมีเป็นบาง ช่วงนะครับที่อะไหล่เรามีอะไหล่มันไม่มีอะไรประมาณนี้เนื่องจากทางบริษัทเขาก็ส่งมั่งไม่ส่งมั่งผลิตมั่งไม่ผลิตมั่งก็คือ พูดง่ายๆว่าอะไหล่เขาจะขาดบกพร่องมาจากทางบริษัทซะมากกว่านะครับผมก็จะมีเป็นบางช่วงที่รออะไหล่แต่ถามว่าอะไหล่ของฮิตาชิมิตซู กลุ่มบรรดาเหล่านี้ของปั๊มน้ำมีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟูจิก้ามากิต้าอะไรก็พอมีอยู่ส่วนมากิต้านี้ เลิกผลิตแล้วครับผมปั๊มน้ำเลิกผลิตก็จะผลิตแต่เฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสว่านพวกหินเจียพวกอะไรนี้อันนี้คือมากิต้านะครับมาเรามาเข้าประเด็นกันก็ขอขอบคุณกล่าวขอบคุณถึงกับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับก็ก่อนอื่น อาจารย์ก็จะให้มองนะตรงอันนี้คือปั๊มฮิตาชิแรงดันคงที่นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าปั๊มแรงดันคงที่นะครับผมส่วนออโต้ถังกลม ก็จะเป็นถังกลมๆอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือเป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรก็ช่าง อันนี้คือตัวมอเตอร์ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลมมอเตอร์จะต้องอยู่บนนะครับบนถังของปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิมิตซูครับ ถ้าเป็นมิตซูก็จะออกสีเหลืองฮิตาชิก็จะออกสีฟ้านะครับส่วน ไอ ที ซี ก็จะเป็นสีแดง ไอ ที ซี ฮิตาชิใช้อะไรตัวเดียวกันได้นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าในหลายๆเรื่องที่ลูกค้าโทรมาสอบถามอาจารย์บ้านผมใช้ ใช้ปั๊มน้ำแบบไหนดีเพราะบ้านสามชั้นสี่ชั้นอะไรประมาณนี้ ครอบครัวใหญ่นะครับผมครอบครัวใหญ่ประมาณสิบกว่าคนอะไรประมาณนี้อยู่สี่ชั้นนะครับ ถ้าหากสี่ชั้นครอบครัวใหญ่อาจารย์ก็จะแนะนำให้เป็นรุ่นถังกลม นะครับ เหตุผลก็คือการใช้น้ำของเรานะสิบกว่าคนเนี่ยใช้น้ำเยอะนะ ใช้น้ำเยอะแล้วใช้น้ำต่อเนื่องด้วย จะนานด้วยนะครับดังนั้นเราใช้เป็นรุ่นถังกลมมันจะหน่วงกว่าและมันจะดีกว่านะครับ แล้วก็การทำงานของเขามันจะคงทนกว่านะครับ ถามว่าถังกลม กับสี่เหลี่ยมทำไมอาจารย์ต้องแนะนำรุ่นถังกลม สิบกว่าคนเนี่ยใช้น้ำเยอะกับผมครอบครัวใหญ่บางท่านก็เข้าบางท่านก็ออกบางท่านก็ออกบางท่านก็เข้า วนไปลงลงไปล้างรถวนขึ้นมาล้างจานอยู่ตรงนั้นแหละมันจะวนการใช้น้ำการใช้น้ำมันจะเยอะอย่างนั้นให้เน้นในเรื่องเป็นรุ่นถังกลม สองร้อยห้าสิบวัตต์ขึ้นนะครับสี่ชั้นห้าชั้นให้ใช้สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นลงมาได้ไหมครับอาจารย์ ถามว่าต่ำกว่านั้นอ่ะได้อาจจะเป็นสองร้อย สองร้อยวัตต์นะครับแต่อย่าไปใช้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองชั้นครึ่งหรือสามชั้น แรงอัดเขาก็อยู่ประมาณนี้แต่ก็จะเกิดสี่ ห้าถามว่าได้ไหมตรงนั้น ระยะแรกๆเขาจะได้เพราะแรงอัดฝาหน้าอะไรเขาฟิตดีแต่พอระยะสี่ปีห้าปีไปแล้วกำลังมันจะตกมันจะแผ่วนะครับเนื่องจากการใช้งานของเรา การใช้งานของปั๊มน้ำของเราก็จะสึกหรอนะครับดังนั้นอาจารย์ขอแนะนำครอบครัวใหญ่สิบกว่าคนสี่ชั้นห้าชั้นให้ใช้เป็นรุ่นถังกลมนะครับอ้าวแล้วทำไมอาจารย์ไม่แนะนำเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ถามรุ่นสี่เหลี่ยมเนี่ย มันใช้งานแป๊บเดียวก็ใช้งานแป๊บเดียวก็ใช้งานเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับส่วนมันจะบอบบางในเรื่อง อาจารย์ซ่อมอยู่ทุกวันหินอยู่ทุกวัน มีบอบบางในเรื่องปกติ มันจะโกงมั่งแตกอยู่ด้านในมั่งนะครับเพราะเป็นปั๊มแรงอัดสูงเป็นปั๊มแรงอัดใหญ่นะครับ มันจะดันให้เราใช้งานอยู่ตลอดเวลาตรงเนี้ยจุดบอดเขาก็จะมีเยอะนะตรงจุดนี้ครอบครัวใหญ่นะครับผม ถ้าหากเป็น ครอบครัวเล็กๆใช้มาแบบสบายๆครอบครัวเล็กๆครอบครัวมีปัญหาลักษณะสี่เหลี่ยมกระถางกลมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นครอบครัวเล็กๆอยู่กันสองคนสามคนนะครับตึกสองชั้นสามชั้น
ในการทำงานของเขา อะไร
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเขาก็จะดีนะครับเขาก็จะดีอยู่ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์สี่เหลี่ยมกับรุ่นถังกลมนะครับการแตกต่างเนี่ยในเรื่อง อุปกรณ์ในเรื่องอะไร ลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันนะครับผมจะทิ้งกันไม่ห่างนะครับผม ในช่วงระยะในการซ่อมการดูแลนะครับไม่ห่างนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันส่วนที่ข้อแตกต่างที่มองเห็นเลยก็คือหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่นถังกลมแรงอัดเขาอยู่ตรงจุดนี้ ส่วนเป็นแรงดันคงที่แรงอัดเขาอยู่ตรงนี้กระบอกไนโตรเจนหรือถังไดแฟมตรงนี้แหละที่หลายๆท่านเรียกว่าถังไดแฟมคือตรงนี้นะครับถังกลมๆนี้ นะครับแรงอัดเขาจะคอยสูบฉีดฉีดฉีด คอย น้ำจะอัดเข้าไปข้างในแล้วก็ พุ่งฉีด ฉีดน้ำออกจากกระบอกเนี่ยให้เราใช้ภายในบ้านเพราะว่าเขาจะมีถุงลมอยู่ข้างในเขาเรียกว่าจะมีไนโตรเจนนะครับอยู่ข้างในนี่อัดออก น้ำเข้าก็อัดออกน้ำเข้าก็อัดออกเนี่ยข้อแตกต่างคือถังกลม Pressure Switch มีเหมือนกัน แต่ตัว Air Charger ไม่มีนะ นะครับของสี่เหลี่ยมเขายังมีตัว Air Charger เพราะว่าเขาใช้เป็นกระบอก balance valve ตัวนี้ครับขับเขาเรียกว่า ขับอัด reset ในตัวของเขาเองนะครับส่วนพวกนี้บางครั้งถ้าหากมีอากาศในตัวปั๊มเราต้องช่วยเขานะ ต้องช่วยเขา reset หาจุดตรงนี้นะครับเป็นของมิตซูก็เหมือนกันถ้าหากมีอากาศในตัวปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นมีแต่เสียงปั๊มอืออย่างนี้ขึ้นอย่างนั้นนะให้มา reset อากาศหรือไล่อากาศตรงจุดนี้นะครับผม แล้ว หลายท่านเลยก็บอกว่า บางครั้งเนี่ยปั๊มมันตัดต่อตึกตัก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 เนี่ยการทำงานเนี่ยก็อาจารย์บอกว่าให้ปรับตัว pressure switch ก็คือตรงตัวนี้ปรับแต่งได้นะครับผม ปรับแต่งแล้วก็เปิดน้ำให้เรารู้ว่ามีการ ทำงานของปั๊มจะตึกตักตึกตักตึกตักเนี้ยเราก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ตามคลิปที่อาจารย์เคยสอนไว้นะครับ Air Charger ถ้าหากเสียมันจะมีอากาศเข้าหาตัวปั๊มได้นะครับรุ่นถังกลม เฉพาะรุ่นถังกลมนะครับผมพออากาศเข้าหาตัวปั๊มได้ พอมันเยอะเข้ามาในพิกัดของเขาเนี่ยเขาจะกดน้ำ นะครับมันจะมีแต่อากาศน้ำจะไม่ขึ้นเพราะอากาศเขากดไป เนื่องจากตัวนี้มันเสียอากาศภายนอกเข้าหาตัวปั๊มได้ดังนั้นเราก็ต้องมา reset ช่วยเขา ฟู ตรงนี้ให้ฟูอากาศออกให้หมดแล้วเราก็ปิดฝาแน่นตามเดิมแล้วเราจะรู้ได้ไงครับอาจารย์ว่า มันดูดน้ำไม่ขึ้นเราต้องมา reset อากาศ ฟังเสียงปั๊มเนี่ยมันจะฟูมันจะไม่ฟีดมันจะไม่มีแหลมๆนะครับผมมันจะฟูอย่างเดียวปั่นทำงานนะนะครับผมส่วนไอ้คางเบาๆก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งหลายท่านเลยบอกว่าอาจารย์ปั๊มทำงานแบบคางเบาๆอื้อเบาๆไม่ออกตัว แต่ปั๊มทำงานอยู่นะแต่มันคางเบาๆ <laughs> ใช่ครับปั๊มมันทำงานแต่มันคางเบาๆเนื่องจากตัวขาปลามันเสีย อันนั้นคือปั๊มไม่หมุนนะครับเวลาโทรมาสอบถามก็ อธิบายให้อาจารย์เข้าใจนิดหนึ่งว่าปั๊ม มันคางเบาๆ กับทำงานเบาๆกับทำงานหมุน ทำงานแต่น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ออกน้ำไม่เดินอะไรประมาณนี้ก็ขยายความให้อาจารย์นิดหนึ่งเวลาคุยกันอาจารย์จะได้ตอบประเด็นปุ๊บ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 ได้ แต่เกิดบอกว่าปั๊มมันทำงานอยู่ครับอาจารย์แต่น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ไป อาจารย์ก็บอกให้ reset อากาศไล่ คุยจนเหนื่อยแล้ว ก็บอกว่าผมทำแบบที่อาจารย์ชี้แนะแล้ว น้ำก็ยังไม่ขึ้นอีกครับผมเอา ถ้าเกิดทำมันอย่างที่อาจารย์บอกแล้วต้องขึ้นสิก็บอกว่าไม่ขึ้นเลยครับผมได้ยินแต่เสียงมอเตอร์แบบเดิมเสียงแบบไหนอ่ะคางเบาๆอือมอเตอร์ไม่หมุนคางเบาๆบอกโอ้ย บอกอาจารย์แต่คำแรกตอนแรกอาจารย์ก็จะได้ อธิบายแล้วแต่นี้บอกว่าปั๊มมันทำงานนะครับ อาจารย์ก็ไล่ระบบเซตอีกแบบหนึ่งไปเลยสุดท้ายตัวคาปาเสียก็บอกว่าปั๊มมันทำงานอยู่ แค่นี้อาจารย์ก็เลยจัดเลยคิดว่าไล่อากาศเซตอากาศเปลี่ยนตัวนี้ ทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วแต่น้ำก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี เอ้า ทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วต้องขึ้นที่มันต้องไปที่น้ำมันต้องน้ำต้องมีให้เราใช้ที่ไม่มีครับผมมีแต่มอเตอร์คางเบาๆอื้อเบาๆเหมือนเดิมบอกเอา บอกอาจารย์คำเดียวว่ามอเตอร์คางเบาๆแค่นั้นอาจารย์ก็จะตอบประเด็นตอบปัญหาได้แล้วนะครับ อืมก็ไม่เป็นไรก็มาตรงจุดนั้นอาจารย์ก็บอกใหม่จัดการใหม่เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี นะครับที่ให้ความสนใจมาดูคลิปของอาจารย์บางท่านซ่อมได้บางท่านอะไรได้ ส่วนบางท่านก็บอกว่า เวลาอาจารย์อธิบายก็บอกว่าอาจารย์พูดเยอะ อาจารย์ก็จะพูดแต่เนื้อหาหลักๆเลยนะครับ อาจจะกว้างนิดหนึ่ง มุมของอาจารย์จะมองแบบกว้างๆสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆแล้วเข้าใจยากๆเพราะ ผมส่วนมากจะเป็น เอฟ ซี ที่สูงอายุ ครับต้องอธิบายกันเยอะๆกว้างๆนิดหนึ่งส่วนบางท่านบอกว่าพูดเยอะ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 ผมก็เอาออกไปเลยครับเพราะว่าเราไม่ต้องการคนแบบนี้ต้องการพูดสั้นๆน้อยๆรวดเร็วกระทัดรัดคุณก็ไปดูใน TikTok แต่ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้นะดูแล้วคุณก็ไปทำเอานะครับอันนั้นอาจารย์ไม่รับประกันแต่อาจารย์ ดูขยายความ บ่งบอกตรงนี้ขยายความออกทุกท่านทำได้แน่นอนนะครับ อาจารย์ก็เอาสิ่งดีมอบให้ซึ่งกันและกันส่วนวันนี้อาจารย์เอาข้อเปรียบเทียบ สี่เหลี่ยมกับถังกลมไม่ว่าจะเป็นมิตซูหรือฮิตาชินะครับผมจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับก็ พื้นๆหลักฐานเอ๊ะพื้นๆตรงจุดนี้ข้อมูลตรงจุดนี้เล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาแล้วก็ไปตัดสินใจนะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามกันแล้วก็ คอมเมนต์ก็สอบถามอาจารย์เบอร์โทรตามไลน์อาจารย์จะตอบทุกท่าน เพราะว่าอาจารย์ทำแบบนี้ออกไปแล้วอาจารย์ก็ต้องให้ความสำคัญและอาจารย์ก็ต้องให้ความกระจ่างกับทุกท่านนะครับผมดังนั้นโทรมาสอบถามได้ยิ่งเป็นการดีเพราะ บางครั้งอาจารย์พิมพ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 ์เหนื่อย บางครั้งพิมพ์พิมพ์แล้วเหนื่อยนะครับผมบางครั้งพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดมั่งก็ตาลายแว่นไม่ได้ใส่อะไรประมาณนี้ดังนั้นถ้าเกิดโทรจะรวดเร็วดีนะครับและเข้าใจรวดเร็วด้วยเข้าใจง่ายด้วยนะครับผมดังนั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ